สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Channel Daddy Cooking ครับ วันนี้ Daddy จะขอนำเสนอเมนูกล้วยกวนครับ เป็นการนำกล้วยที่สุกงอมทานไม่ทันแล้วนะครับ มีผิวนี่เป็นสีดำแทบจะต้องทิ้งแล้วนะครับ เราเอากลับมาแปรรูปนะครับ โดยการนำไปกวนกับกะทิแล้วก็น้ำตาลนะครับทำให้ได้รสชาติที่หวานมันแล้วก็มีความหอมด้วยนะครับ โดยเฉพาะเด็กๆนะครับ ชอบทานมากเลยนะครับ เป็นขนมที่อร่อยแล้วก็มีประโยชน์ด้วยนะครับ วันนี้เราจะกลับมาหวนรำลึกถึงความหลังในสมัยเด็กๆนะครับ ที่เราเคยทานกล้วยกวนกันนะครับ เดี๋ยวนี้แทบไม่มีขายให้เห็นแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ขั้นแรกนะครับ เรามาดูส่วนผสมที่เราใช้ในวันนี้กันนะครับ ก็จะมีกล้วย 12 ลูกนะครับ หรือประมาณ 1 หวีนะครับ สุกงอมจนเปลือกเนี่ยเป็นสีดำแบบนี้แล้วนะครับ ต่อไปเป็นกะทินะครับสำหรับทำขี้โล้นะครับ ขี้โล้ก็คือการเอากะทิเนี่ยไปเคี่ยวจนแตกมัน แล้วก็มีความข้นหนืดนะครับ น้ำตาลทราย 100 กรัม เกลือ 1 ช้อนชา น้ำกะทิ 200 มิลลิลิตรนะครับ อันนี้เราจะเอาไปปั่นรวมกับกล้วยนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะทำกะทิขี้โล้นะครับ เราจะเอากะทิเปิดไฟกลางๆนะครับ เคี่ยวไปเรื่อยๆจนแตกมันนะครับ แบบนี้นะครับ เคี่ยวไปเรื่อยๆจนกะทิเนี่ยมีความข้นหนืดนะครับ แล้วเราก็ปิดไฟ เดี๋ยวเราจะเอามาใส่กับกล้วยในตอนสุดท้ายนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะมาเตรียมกล้วยนะครับ กล้วยที่เราใช้วันนี้เป็นกล้วยที่สุกงอมนะครับ เปลือกเนี่ยจะมีสีดำแบบนี้เลยนะครับ มันจะให้ความหวานแล้วก็ให้ความหอมนะครับ ส่วนใหญ่กล้วยแบบนี้นะครับ จะไม่ค่อยเอามาทานแล้วนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเอาไปทิ้งนะครับ วันนี้นะครับเราใช้กล้วยแบบนี้กลับมาทำเป็นขนมเอาไว้ทานอร่อยๆได้อีกนะครับ พอเราปอกเปลือกเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาหั่นใส่เครื่องบดนะครับ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะครับ มันจะได้บดละเอียดง่ายนะครับ จากนั้นนะครับเราเติมน้ำกะทิลงไปนะครับ 200 กรัม เพื่อที่เราจะปั่นกะทิกับกล้วยเนี่ยให้เข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะครับ นี่นะครับ ได้ความละเอียดแบบนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราเปิดไฟกลางๆนะครับ แล้วก็เอากล้วยเนี่ยลงไปเคี่ยวนะครับ เคี่ยวจนกล้วยเนี่ยงวดแล้วก็เป็นก้อนได้เลยนะครับ เราใส่น้ำตาลทรายแล้วก็ใส่เกลือลงไปนะครับ เราก็เคี่ยวไปเรื่อยๆนะครับ ใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับ ประมาณชั่วโมงกว่าๆเกือบถึง2ชั่วโมงเลยนะครับ แล้วแต่ปริมาณกล้วยนะครับ เคี่ยวแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกล้วยเนี่ยไม่ติดกระทะเลยนะครับ พอกล้วยเริ่มไม่ติดกระทะแล้วนะครับ เรานำกะทิขี้โลที่เราเคี่ยวเมื่อสักครู่นี้นะครับ เอามาเติมลงไปนะครับ ค่อยๆเติมทีละนิดนะครับ แล้วเราก็คนให้เข้ากันแบบนี้นะครับ พอกะทิกับกล้วยเข้ากันแล้วนะครับ เราก็เติมกะทิขี้โลเข้าไปอีกนะครับ เติมไปเรื่อยๆแบบนี้จนหมดเลยนะครับ จากนั้นเราก็เคี่ยวต่อนะครับ จนที่มัน เนื้อกล้วยกวนเนี่ยมันไม่ติดกระทะแล้วมันก็มีน้ำมันออกมานะครับ แบบนี้นะครับ เติมกะทิขี้โลแล้วก็เคี่ยวไปเรื่อยๆนะครับ การกวนนี้ใช้เวลานานประมาณ1ชั่วโมงกว่าๆถึง2ชั่วโมงเลยนะครับ ต้องใจเย็นๆนะครับ ใช้ไฟอ่อนๆนะครับ แล้วก็เคี่ยวไปเรื่อยๆนะครับ พอกล้วยนะครับ เริ่มมีน้ำมันออกมาแบบนี้นะครับ แล้วก็ ไม่ติดกระทะแล้วแบบนี้นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปพักทิ้งไว้ให้เย็นก่อนนะครับ แล้วเราก็จะมาปั้นก้อนนะครับ หรือว่าจะเอามาขึ้นรูปแล้วแต่ความต้องการเลยนะครับ พอเราพักกล้วยกวนของเราให้เย็นแล้วนะครับ จากนั้นเราก็จะเอามาขึ้นรูปนะครับ วันนี้เราใช้พิมพ์ของขนมถั่วอัดนะครับ มาทำเป็นพิมพ์ของขนมกล้วยกวนนะครับ ขั้นตอนก็คือนำกล้วยกวนนะครับ ปั้นเป็นก้อนกลมๆนะครับ จากนั้นเราก็เอาไปใส่ในพิมพ์แล้วก็กดออกมานะครับ เราก็จะได้ กล้วยกวนที่เป็นรูป ชิ้นพอคำแบบนี้นะครับ หรือใครจะใช้เอาไปใส่ในถาดนะครับ แล้วก็ เกลี่ยให้เท่ากันนะครับ จากนั้นก็ตัดมาเป็นก้อนกลมๆเล็กๆนะครับ แล้วก็ห่อด้วย พลาสติกแรปนะครับ ก็จะได้เป็นเหมือนทอฟฟี่นะครับ เป็นลูก กลมๆหรือว่าลูกเหลี่ยมๆเล็กๆนะครับ แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละท่านเลยนะครับ เพื่อความอร่อยนะครับพอเราขึ้นรูปเสร็จแล้วนะครับ เราเอาไปแช่ตู้เย็นไว้สักประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับ มันก็จะเย็นแล้วมันก็จะแข็งตัวขึ้นนะครับทำให้เวลาเราเอามาทานเนี่ยมันก็จะมีความหนึบหนับนะครับ เคี้ยวอร่อยนะครับ แล้วก็สามารถเก็บไว้ในตู้เย็นได้นานๆเลยนะครับ ได้ทั้งความอร่อยแล้วก็ได้ทั้งประโยชน์ด้วยนะครับ
รสชาติเป็นไงครับ
เพื่อนๆลองไปทำทานดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับ
Subscribe กด
สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ
เอาใหม่ดิเอาใหม่ดิ
พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
Subscribe กดหัวใจด้วย